สวัสดีชาวอาณาจักรชนีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม VRChat ซึ่งเราจะมาเล่นในโหมด Among Us แต่ว่าทุกคนน่ะต้อง roleplay เป็นตัวละครในเกม Genshin Impact นะ แล้วในคลิปนี้เนี่ยเราจะมีแขกรับเชิญหลายคนเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่าว่ามันจะวุ่นวายกันขนาดไหน โอ๊ยแกปู่จงจะหน้านิ่งไปไหนเนี่ยไม่เข้ากับเสียงฉันเลยนะ ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คิวด้วยนะคะ
คือเรามีกฎอยู่อย่างนี้นะทุกคน ทุกคนจะต้องอยู่ใน role ของตัวละครที่เลือก และจำไว้ว่าอย่าหลุด role เป็นอันขาด เข้าใจไหม Babara เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
เข้าใจใช่ไหมไหนลองพูดอะไรที่มันยืนยันว่าเจ้าอยู่ใน role แล้วสิ
บาบาร่าอิคุโย
สวยงาม แล้วก็ถ้าฮิริชูมันพูดภาษาคนอ่ะ ให้รีบโหวตมันออกเลยนะ ใครหลุด role ให้รีบโหวตออก โอเคไหมไปเราเริ่มกันดีกว่า เริ่มแล้วนะ โอเคเข้ามาแล้ว ไอ้บ้าเอ้ยเป็น impostor คนแรกเลยชิบหายแล้ว เดี๋ยวเราจะหาคนเกาะเนียนๆสักหนึ่งคนก่อนนะ เอาเป็น Babara นี่แหละง่ายดี ไงจ้าสาวน้อย Babara คลานโชว์เท่ๆหนึ่งแมตช์เขาเห็นหรือเปล่าว่าเราคลานอยู่เนี่ย โอเคข้าว่าเขาไม่น่าเห็นหรอกนะ แถวนี้มีคนหรือเปล่านะ อันนี้มันห้อง med bay แถวนี้ก็ยังนี่ไง เอ้า นี่รอบแรกเข้าเป็นกับ Klee เหรอเนี่ย น่าสนใจ น่าสนใจ Aether เดินมาทางนี้สินะ เอ๊ะได้เวลาข้าแล้ว งั้น เก็บ Babara ไว้ก่อนแล้วกันนะ Babara จ๋าคลานโชว์สวยๆอีกหนึ่งที อย่ากลัวปู่ไปเลยนะ ปู่มาดีนะ เก็บ Babara ไว้ซื้อใจแล้วกันนะ แล้วก็ Venti เนี่ย ยังไงดีนะ
เดี๋ยวก่อนอื่นก่อนจะฆ่าก่อนจะอะไรกันทั้งสิ้น กด sabotage ยังไงวะ ไอ้บ้าเอ้ยคิวลืมดูปุ่มก่อนกดเข้าเกมมานะชิบหายแล้วเราเป็น impostor ก่อนด้วยอ่ะ ไม่รู้ปุ่ม อันนี้คือสับเพร่าเองเลย ลืมดูก่อน แต่ไม่เป็นไรครั้งแรกเนาะคิวมั่นใจว่าไม่ต้องมี sabotage ก็ชนะได้เว้ย เพราะว่าคนมันน้อย ถือซะว่าต่อให้แล้วกันเนาะ โอเค แถวนี้มีคนอีกหรือเปล่านะ ทำเป็นเกาะติด Babara ไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวถึงเวลามีคนหลงมาค่อยเชื่อ นั่นไง เอ๊ะ ไอ้ฮิริชูมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยฮะ งาบสักทีดีปะเนี่ย งาบ งาบ ป้าบป้าบ <laughs> เอ้ยลืมไปอย่าหลุดโร
โอเคแถวนี้ที่คนเยอะจริงๆเลยนะ เหมือนว่า Babara เนี่ยจะมี quest ทำตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นข้าจะรอแล้วกัน แล้วก็ Aether อะไรน่ะ มายืนมองอะไรนะฮะ ไม่มีอะไรหรอก ข้าก็แค่มายืนคุม Babara ทำ quest น่ะ ใช่ไหม Babara ใช่ไหมใช่ไหม พยักหน้าอีกทีหนึ่งใช่ไหม เพราะฉะนั้นรีบไปกันเถอะทำ quest เสร็จแล้วใช่ไหม ตามข้ามาเถอะคลานตามข้ามาทางออกอยู่นี่ออกมาเร็ว ไม่ทำอะไรหรอกนะทุกคนออกมาเร็ว ไปกันเถอะ Babara เจ้าไม่มี quest อื่นต้องทำอีกหรือไงน่ะ เร็วๆสิชักช้าจริงๆเลยน่ะแถวนี้มีใครอีกหรือเปล่านะโอเค Babara ตามมาแล้วนะ เดี๋ยวรอจังหวะที่ Babara เดินไปเราจะจัดการเจ้า Aether ซะ เหม็นขี้หน้ามานานแล้ว ถ้ามาเป็นยืนมองข้าอยู่ได้ข้ามาน่าสงสัยตรงไหนไม่เข้าใจเลย Babara อ่ะโอเคยังอยู่นี่นะ อยู่นี่นะคนดีแล้วก็ไปหา quest ทำได้แล้ว Aether อยู่ตรงนั้นสินะ แล้วก็ข้างหน้าอีก2คน อ้าว Diluc ก็เดินผ่านตรงนี้เหรอเนี่ย โอเคเดี๋ยวขออ้อมไปจัดการเจ้า Aether ก่อน ยังอยู่ที่เดิมหรือเปล่านะ นั่นไงได้เวลาเชือดก่อนเลยหนึ่งศพสวยไม่มีคนเห็นสินะรีบกลับไปหา Babara ก่อนที่จะมีคนรู้ตัวดีกว่า เอาล่ะ Klee ก็อยู่ด้วย Babara ก็อยู่ด้วย อย่างน้อยตอนนี้เนี่ยเราก็มีพยานแล้ว2คนนะ โอเคแล้วก็ไปไหนต่อดีเนี่ยเหลือ cooldown อีก16วิ15 Babara ไม่ทำ quest ต่อเหรอลูก เหมือนเขายังไม่ค่อยไว้ใจเราเท่าไหร่เลยนะ ตอนนี้ก็จะฆ่าได้อีกคนแล้วต้องเป็นใครก็ได้ที่ไม่ใช่ Babara ยังไงดีนะแถวนี้มีคนหรือเปล่าห้องไฟมีคนหรือเปล่าเหมือนจะไม่มีนะ ยังไงดีนะ Klee อย่านะอย่างง่า Babara ฉันเชียวเอ้าตรงนี้มีคนตายเหรอเนี่ยหวังว่า Babara จะไม่เห็นนะ แสดงว่า Klee ก็ฆ่าไปแล้วหนึ่งเราก็ฆ่าไปแล้วหนึ่งอย่างนั้นน่ะเหรอ ขอเช็คกล้องหน่อยสิเหมือนตอนนี้ทุกคนเนี่ยจะ stick กันนะยกเว้นเฮริชู โอเค และดูเล่นลำบากจังเลยน่ะคนมันไม่ค่อยได้เล่นนะโทษที แล้วตอนนี้ก็ยังไม่มีใครเห็นศพเลยนะหวัดดีดีลูกอ้าวนั่นไงชิบหายแล้ว เจอจนได้สินะศพ Aether น่ะ ว่าไงบ้าง
ข้าขอกล่าวก่อนข้าขอกล่าวก่อน
อ้าวกล่าวว่า
ข้าเห็นล่าสุด Aether อยู่ขวาใช่ไหม แล้วล่าสุดที่ฉันเห็นคนที่เดินผ่านไป ผมเห็นคุณ Zhongli กับคุณ Babara เดินผ่านไปครับ
ใช่เราสองคนเดินด้วยกันตลอดเลยใช่ไหม Babara
เดินด้วยกันตลอดเพราะกับ Aether ยังไงล่ะค่ะ
แล้วก็มี Klee เดินตามมาพวกข้าดูน่าสงสัยหรือเปล่านะ Klee
ไม่เลย
จริงเหรอ
เพราะเราหลงทาง
<laughs> ข้าเดินเกาะ Babara ตลอดเพราะว่ากลัวเขาจะเป็นอะไรไปน่ะ
แต่ข้าพิสูจน์ได้ว่า
แต่ว่า
Diluc นั้นไม่ได้เป็น เพราะว่าดีลักนั้นกำลังมีปัญหากับการรูดบัตรอยู่ตรงนั้นตรง administrator ยังไงล่ะ
เพราะ แล้วเจ้ามีอะไรมาพิสูจน์ว่าเจ้าไม่เป็นอย่างนั้นน่ะเหรอ ในเมื่อข้ามีพยานก็คือบาบาร่า
ข้ามีฮิริโชเป็นพิสูจน์
ไหนฮิริชูเจ้าลองพูดหน่อยสิ ข้าฟังไม่รู้เรื่องน่ะ โอเคข้าขอโหวตเจ้า <laughs>
ไม่นะ ไม่นะแต่ข้าสาบานได้ข้าสาบานได้ล่าสุดที่ข้าเห็น
โอเค ว่า
คือ Aether นั้นอยู่กับพวกเจ้าสองคน
นั้น
Zhongli ก็ Babara นั่นเอง
อยู่กับพวกข้า3คนต่างหากล่ะเพราะว่า Klee น่ะ
ต้องมีเจ้าสองคนเท่านั้นแหละ
Klee ก็ตามข้ามาเหมือนกันน่ะเจ้าเห็นอะไรมีพิรุธหรือเปล่าล่ะ แค่นี้เหรอนะ ข้าพยายามกั้นขำอยู่
คือยังไงข้าก็สงสัยอยู่นะคุณ Zhongli
แล้วทำไมเจ้าดูมั่นใจจังเลยน่ะ Babara พูดอะไรสักอย่างสิข้าอยู่กับเจ้าตลอดเวลาใช่ไหม
ใจเพราะข้ามี
เออ เออค่ะ
ข้าอยู่กับเจ้าตลอดเวลาข้าคานตามเจ้าตลอดเวลาบอกเข้าไปสิ
ใช่
ทั้งๆที่ข้าก็อยู่กับเจ้าตลอดเวลา อ้าว
ยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ย เอากดกันเก่ง Emergency
คุยกันต่อ
ข้าก็อยู่กับเจ้าตลอดเวลานะ Babara ข้าจะเอาเวลาที่ไหนไปทำร้ายคนอื่นอะ ด้วยเกียรติแห่งเทพโมแรกอะข้าไม่เคยผิดคำพูดหรอกนะ
เจ้าโหวตไปแล้วน่ะ
อ้าว โหวตใครน่ะเจ้าเนี่ย
เจ้าคิดเหมือนข้าไหมฮิริชูจัง ฮิริชู ข้าเห็นด้วยฮิริชูจังข้า
เดี๋ยว รู้ได้ไงว่ามันพูดอะไร
เพราะข้าสามารถยังไงล่ะท่าน ข้าเข้าใจเขา
Babara พูดสิว่าข้าน่ะไม่ใช่ข้าคลานตามเจ้าตลอดเลยนะ
เออ ใช่ Zhongli อยู่กับหนูตลอดเลยค่ะ
แล้วทุกคนจะมาโหวตข้าออกอย่างเงี้ยเหรอ
เจ้าโหวตใคร
Baizhu เจ้าน่ะมันน่าสงสัยเจ้าน่ะมันน่าสงสัยระวังไว้เถอะไอคนที่พูดดีๆน่ะพวกเจ้าทั้ง3คน ไอคนที่พูดดีๆน่ะ
ข้ากด skip แล้วนะ เจ้าจงกด skip ซะ ไม่งั้นจะมีการโหวตเกิดขึ้น
บาบาร่า Babara Babara ทำไมเจ้าถึงไม่โกรธล่ะ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ยังพอถูไถได้อยู่ ถ้าเป็นไปได้นะข้าก็อยากจะง่า Baizhu ไม่ก็เฮเรชูจริงๆเลยแต่ว่าสองคนนั้นน่ะ stick ด้วยกันตลอดเลยนะสิ ยังไงก็ยากแต่นะเอาเป็นว่าทำเป็น stick กับ Babara ไว้ก่อนแล้วกัน Babara อย่ามองข้าอย่างนั้นสิข้าไม่ใช่หรอกนะทำ quest ของเจ้าไปเถอะ แล้วจากนี้จะไปไหนกันต่อน่ะ อ๋อมาห้องแอดมินสินะ โอ้โหรูดการ์ดอยู่จริงๆด้วยรูดตั้งแต่ต้นเกมแล้วมั้งเนี่ย
คือพูดจริงๆนะ รูดการ์ดใน VR แม่งโคตรยาก ในเกมว่ายากแล้วใน VR แม่งยากไปอีกคูณ10อะ
แล้วคือแบบ Babara เนี่ยเหลืออีกกี่ quest กันแน่เราเนี่ยยังไม่เสร็จสักทีเนี่ยฮะ เอาเป็นว่าข้าจะยืนรอแล้วกันนะ จะว่าเอ๊ะ อะไรฮิริชูเนี่ยอะไรเนี่ยฮะ ริอ่านมาแอบมองแทบอย่างข้าอย่างนั้นน่ะเหรอ คลานมาคลานกลับไม่โกงน่าจะบอกให้ Baizhu ได้ข่าวว่าโบยข้าจังเลยนะ วิ่งแกล้งสักหน่อยดีกว่าจะไปไหนแล้วมานี่ก่อนสิ
เฮ้ยคิวตามเลนมาคืออะไรวะ ฮิริชู เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว พี่คิวตามเล่นพี่คิวตามเล่น ไม่ กลัวมากเลยนะกลัวมากเลย แล้วพี่รันติดอยู่กับนี่
จะไปไหนฮะวิ่งใหญ่เลยนะกลับมาคุยกันก่อนสิก่อนหน้านี้ยังช่างจ้ออยู่เลยเดี๋ยวฮะเราเด้อข้าเด้อยังจะไม่ฆ่าเจ้าหรอกนะไม่ต้องห่วงไปหรอก
ก็เพราะว่าแบบหมั่นไส้อะเลยวิ่งแกล้งเฉยๆแล้วก็วิ่งกลับมาเจอ Babara ด้วยนะประเด็น
จะไปไหนกันต่อนะ Babara อะนี่ Diluc ยังรูดการ์ดไม่ผ่านอีกแล้วเนี่ยจังหวะนี้แหละเดี๋ยวข้าจะช่วยปลดปล่อยเจ้าไปจากพันธนาการนี่เองสวยไม่ต้องรูดการ์ดอีกต่อไป แล้วเจ้าจะต้องขอบคุณข้าอ้าว Klee ได้มาสักศพหรือเปล่าเราเนี่ย Babara นี่ยังไงเนี่ย โอ้โหนี่คือ quest ยังไม่เสร็จอีกเหรอเนี่ย Babara นี่ quest เธอมีเป็นล้านเรื่องไงเนี่ยไม่เสร็จสักทีเนี่ยเราเนี่ยฮะ ตอนนี้เหลือกันกี่คนแล้วนะจะว่าอ้าวฮิเรชูมาทำอะไรตรงนี้เดี๋ยวฮะ มานั่งแอบมองอีกแล้วนะเราน่ะอะ
มาแล้วเชียว
อ้าวว่ายังไงล่ะ
คลี
ฮะ
ฮะ ฮะ อะไรเหรอ
เจ้าคิดเหมือนที่ฉันคิดไหม
เดี๋ยวแล้วมันก็เริ่มโบยคนอื่นอีกแล้วไอเดียเนี่ย
ใช่ใช่ใช่โอ๊ย
รอบเมื่อกี้มันก็โบยน่ะ
เจ้าโหวตเลย ข้าให้เจ้าโหวตข้าให้เจ้าเลือกเลย
Babara เจ้าคิดว่าไงล่ะ
Babara ไม่เจอใครเลยค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวไม่เจอใครเลยก็บ้าแล้วข้าอยู่กับเจ้าน่ะ
เพราะว่าสิ่งที่ข้าเห็นนั้นคือข้าเห็นคุณ Zhongli กับ
คือ
Klee เข้าไปที่ Administrator กับ Diluc ซังซึ่ง Diluc ซังนั้นอยู่คนเดียวกำลังรูดบัตรอยู่ เพราะฉะนั้นล่าสุดที่คนที่เข้าไปในนั้นก็คือคุณ
ใช่
Zhongli หรือไม่ก็คีนั่นเอง
Klee เจ้าเข้าไปเหรอ
ไม่ได้เข้านะ
เข้าไปตอนไหนน่ะ Babara ข้าก็อยู่กับเจ้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บาบาร่าสั่งข้ารู้
มันต้องมีใครสักคนหนึ่งที่โกหก
ไม่แต่มัน
พัดพราก Zhongli ช่วงหนึ่ง
แล้วล่ะ
ใช่ไหมล่ะ Babara เจ้าพลัดพรากคุณ Zhongli ช่วงหนึ่งใช่ไหมล่ะ
ใช่ข้าวิ่งไล่เขาเล่นอยู่อะ
เพราะฉะ
ข้าวิ่งไล่เขาเล่นอยู่มันตลกดีน่ะ
นั้นช่วงนั้นคุณ Zhongli หรือไม่ก็ Klee นั้นอาจจะ เอาไปฆ่าคุณ Diluc ก็ได้นะคุณ Babara
ไม่คิดเหรอว่าฆ่าไอเนี่ยดีกว่าปิดปากไปเลยเนี่ย ข้าวิ่งไล่เขาเล่นทั้งสองรอบเนี่ย
ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้ว Klee คิดว่ามันน่าสงสัยไหม
เชื่อข้าสิ Babara
มันโบ้ยเก่งแต่รอบแรกแล้วนะ
ใช่เขาโบ้ยเก่งมากเลย
เจ้าก็คิดเหมือนข้าใช่ไหม
นี่ไงนี่คือการรวมหัวกันของ impostor สองคนยังไงล่ะ
คิดเหมือนกัน
รุมหัวยังไงวะ <laughs> คือจากที่ดูเนี่ยฆ่าแค่คนเดียวก็ชนะแล้วทุกคน แล้วตอนนี้เขากด Emergency ไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าในโหมด Among Us ใน VR มันกด Emergency ได้แบบจำกัดครั้งอะ ตอนนี้เขาไม่สามารถทำอะไรคิวได้แล้ว
มันถึงเวลาที่เราต้องจากกันไปแล้วนะ Babara ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เริ่มนะ เพราะฉะนั้นตายเถอะ
ไม่
ข้าก็มีอะไรอยากจะถาม กด sabotage ยังไงวะไอ้บ้าเอ้ย
มันไม่ให้กดด้วยเหรอ
ดีลุกเซนไป ดีลุกเซน
Babara โหวตคิวแล้วนะคะ
ดีลุกเซนไป
ไปข้างหลังค่ะ
ยืนรูดการ์ดนานไปหน่อย
ยืนรุ่นการโคตรนานเลย ข้ามีอะไรจะถาม
หวั่นกับการนั่นเหลือเกิน
sabotage กดยังไงวะ ใครก็ได้บอกข้าที ข้ากด sabotage ไม่เป็น
มันกดได้เหรอ sabotage อะ
มันต้องกดได้ดิ
กดได้เหรอ
เหมือนจะไม่มี sabotage
ไม่มีเหรอ
ไม่มีนะ
อ๋อ นี่ไง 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 โอ้ กด Q sabotage ข้าก็ว่าอยู่ ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย
ปวดจริงๆกับการรูดการ์ดอย่าเอารูดการ์ดไปฆ่าอีก
ข้าก็ว่าเจ้าอยู่ตรงนั้นนานเกินไปแล้วนะ
ปั่นแล้วปั่นอีกปั่นแล้ว Zhongli กับ Klee เป็น
มือไม้ดูอ่อนนะถ้า Diluc เนี่ย Diluc เซนไปเนี่ยยืนรูดการ์ด
เออ
ข้าถนัดดาบยักษ์มากกว่า
นิ้วเจ้าดูเปรี้ยเลยให้ข้าช่วยเจ้าดีกว่า โอเคน่าจะดีขึ้น
ท่านรอซอสรอบนี้ท่านเดิมผมแล้วแหละ ไม่มีใครไว้ใจได้แล้วนาทีเนี้ย
ความสนุกยังไม่จบนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปเร็วๆนี้